ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกเพชรอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือเพชรที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็น หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับน้องๆก็คือ หนึ่งพัน เพชรสุดท้ายแล้วนะครับเนาะเราก็พี่บอกเมื่อวานนะครับให้คอมเมนต์มาเนาะว่าจะให้พี่แจกแบบไหนนะครับน้องๆก็คือมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับว่าให้เลือก ไอ ดี แจกเลยนะครับหรือว่าให้เลือกคอมเมนต์หรือว่าสุ่มคอมเมนต์แจกเลยนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเลือกคอมเมนต์แจกเลยละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่บอกเลยนะครับคนไหนจะเป็นคนโชคดีนะครับวันนี้พี่เลือกมาแล้วนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆพี่จะเติมให้สดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือ หนึ่งพัน เพชรเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับน้องๆก็ไม่เป็นไรนะครับน้องคลิปนี้นะครับน้องๆก็มีแจกเหมือนกันนะครับก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง เก้าพัน คนดูนะครับน้องๆก็รับบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอล็อกไปเลยนะครับน้องๆก็ง่ายๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่ได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับน้องๆก็คือทุกกิจกรรมหรือว่าทุกคลิปที่พี่โพสต์ลงไปนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับน้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองละกันนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับคอมเมนต์ที่แบบว่าพี่เลือกมาแล้วก็พี่จะเติมให้นะครับน้องๆก็เป็นน้องคนนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าน้องคนนี้คือใครนะครับแต่พี่ได้เลือกมาแล้วนะครับพี่จะเติมให้นะครับน้องๆเพราะว่าพี่โดนใจคอมเมนต์ตัวนี้มากๆเลยนะครับเนาะหรือว่าน้องคนนี้คอมเมนต์มามากๆเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นน้องคนไหนนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นน้องคนนี้เลยนะครับที่เป็นคนโชคดีในวันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่ชอบมากนะครับเนาะเขาคอมเมนต์มาว่านะครับผมขอนะครับติดตามมานานแล้วแล้วก็ติดตามทุกครั้งนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ทุกครั้งเลยนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆก็คือพี่จะแจกให้เลยละกันนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่โคตรชอบเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่หวังผลนะครับน้องๆใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนะครับก็คือไม่หวังนะครับน้องๆก็คือไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่น้องคนนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นคนโชคดีนะครับเนาะพี่ชอบมากๆเลยนะครับคอมเมนต์แบบนี้พี่ก็เลยจะแจกให้ หนึ่งพัน เพชรนะครับเดี๋ยวพี่ขอเติมให้แป๊บนึงละกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆตอนนี้นะครับพี่เติมให้แล้วนะครับน้องน้องคนนี้ก็รับไปนะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าจบการแจก สามพัน เพชรแล้วนะครับน้องๆแต่ไม่เป็นไรนะครับช่องของพี่ยังมีแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนละกันนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมเซิร์ฟนอกทั้งหมดเลยนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมวันนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมแม็กลาเลนนั่นเองนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมแม็กลาเลนนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับเนาะเรื่องตัวละครใหม่นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็เป็นนักดนตรีนะครับเนาะแล้วก็นักดนตรีคนนี้นะครับก็ดังด้วยนะครับน้องๆก็ดังจากประเทศอินโดนีเซียนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะสำหรับหน้าตาของเขานะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าหล่อมากๆแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะส่วนหน้าตาของเขาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เขาจะได้มาอยู่ในเกม Free Fire ของเรานั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าหน้าตาของเขานะครับก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือ คนนี้นะครับจะได้เป็นตัวละครในเกมนั่นเองนะครับเนาะก็เหมือนโคโน่นะครับน้องๆก็คือเป็นนักบอลแล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับเนาะคนนี้ก็เหมือนกันนะครับน้องๆก็คือเป็นนักดนตรีนะครับแต่จะเข้ามาอยู่ในเกมของเรานั่นเองนะครับน้องๆเออก็มาดูกันนะครับว่า skill ของเขานะครับจะดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะครับน้องๆก็วันที่มันอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของ skin แจกฟรีด้วยนะครับเนาะก็เป็นรถบิ๊กฟุตตัวนี้ครับเราจะได้ฟรีๆยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายฟรีนะครับก็รอได้เลยนะครับเนาะ skin รถบิ๊กฟุตแบบนี้นะครับจะให้เราฟรีๆเลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือมีแม็กลาเรนสีเขียวเข้ามาแบบนี้ด้วยนะครับเนาะก็ไม่ได้แจกฟรีนะครับน้องๆก็คือจะเข้าแบบว่าในรูปแบบการสุ่มนั่นเองนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับมีสีนี้แล้วนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะมีสีส้มตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ก็รอได้เลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆที่แรๆนะครับเนาะก็เป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับน้องๆพี่โคตรชอบเลยนะครับพี่ก็จะเอาให้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีสีทองตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเข้ามาพร้อมตัวละครใหม่ด้วยนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือยังมีทางด้านของ ice wall นะครับก็เป็น ice wall แม็กลาเรนแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นยางรถแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็น skin แบบว่า skin ice wall ยางรถนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้สเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นตัวม้าตัวนี้เลยนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะครั้งนี้นะครับน้องๆก็คือเราจะได้ขี่ม้าลงไปเลยนะครับแบบว่าเราโดดร่มลงไปนะครับน้องๆก็คือเราจะได้ขี่สเก็ตบอร์ดเป็นม้าลงไปแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าเป็นม้าที่สวยมากๆนะครับเนาะแล้วก็ไฟด้วยนะครับน้องๆก็คือไฟเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็เป็นลายไฟด้วยนะครับเนาะก็เอฟเฟกต์นะครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาวันที่สิบเจ็ดนะครับน้องๆก็อีกไม่กี่วันข้างหน้านั่นเองนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เป็นเดือนนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับก็รอได้เลยนะครับว่าจะเข้ามาในรูปแบบการสุ่มหรือว่าแจกฟรีนั่นเองนะครับน้องๆแต่เซิร์ฟนอกนะครับเขาแจกฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมมาตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟไทยนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับน้องๆก็คือ จี เอ็ม เราไม่แจกฟรีแน่นอนนะครับน้องๆก็คือ จี เอ็ม เรางกนะครับเนาะก็มาลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะว่าเซิร์ฟเราจะแจกฟรีหรือเปล่านะครับแต่เซิร์ฟนอกนะครับแจกฟรีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับ skin ม้านั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแจกฟรีก็มีนะครับน้องๆก็คือสำหรับในส่วนของแจกฟรีนะครับก็เป็นทางด้านของบัตรสร้างห้องนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะบัตรสร้างห้องแล้วก็ชุดพี่เสือนะครับน้องๆแล้วก็เป็น skin ทอมสันนะครับเนาะแล้วก็ skin รถด้วยแล้วก็ skin กระเป๋าด้วยนะครับที่เราจะได้ฟรีๆนะครับแล้วก็กิจกรรมแม็กลาเรนนะครับน้องๆก็ยังจะแจกสเก็ตนะครับน้องๆก็คือแบบว่ายังจะแจกสเก็ตฟรีๆเลยนะครับเนาะก็เป็นสเก็ตแม็กลาเรนแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็มีเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับเนาะแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆแต่ก็สวยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีกระเป๋าตัวนี้นะครับที่เราจะได้ฟรีๆนะครับหรือว่าได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆก็เป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับเนาะก็กระเป๋านักแข่งนะครับน้องๆที่หลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะก็คือใครที่ขับรถนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ส่วนกระเป๋าตัวนี้นะครับน้องๆก็มีสามเลเวลนะครับแล้วก็ทุกเลเวลนะครับจะต่างกันไปแล้วก็ไม่ต่างกันมากนะครับน้องๆก็คือเป็นแบบว่าต่างกันแค่นิดเดียวนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเลเวลที่สามนะครับน้องๆเออแล้วก็มีกล่องศพตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับน้องๆกล่องศพนะครับพี่ชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือกล่องศพนะครับเท่มากๆเลยนะครับเนาะก็คือจะแจกฟรีๆเลยนะครับสำหรับกล่องศพตัวนี้นะครับน้องๆก็รับกันได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาสัปดาห์หน้านะครับน้องๆก็คือของฟรีแจกเยอะมากนะครับแล้วก็มีทางด้านของโปรไฟล์นะครับน้องๆที่เรืองแสงแบบนี้ด้วยนะครับเนาะแต่ไม่แจกฟรีนะครับน้องๆก็คือโปรไฟล์ตัวนี้นะครับไม่ได้แจกฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็มีพื้นหลังเรืองแสงแบบนี้นะครับน้องๆก็คือไม่แจกฟรีเหมือนกันนะครับเนาะก็ได้สุ่มเอาเหมือนกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีการ์ดอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆก็มีการ์ดตัวนี้นะครับอัปเดตเข้ามาเลยนะครับก็เป็นการ์ดแม็กลาเรนแบบนี้เลยนะครับน้องๆเออแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะการ์ดตัวนี้นะครับก็เป็นการ์ดสีแดงนะครับแล้วก็ยังมีการ์ดทองอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆส่วนการ์ดทองนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นการ์ดแม็กลาเรนนะครับก็ไซส์ไว้อัพนะครับหรือว่าไซส์ไว้สุ่มนั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์หน้าหรือว่าท้ายเดือนนี้นะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็จะมีกล่องตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับเนาะแต่ในกล่องนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นของขวัญอะไรนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือเป็นชุดผู้ชายแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นชุดนักแข่งแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นชุดแบบว่าตัวใหม่ด้วยนะครับน้องๆแบบนี้เลยนะครับน้องก็คล้ายๆชุดนักแข่งไม่ใช่คล้ายๆนะครับน้องๆก็คือเป็นชุดนักแข่งเลยนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมแม็กลาเรนนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าต้องการชุดต้องการสเก็ตหรือว่าอยากได้ของฟรีนะครับกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆก็กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือสำหรับสายเติมนะครับก็จะมีชุดตัวนี้นะครับอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับก็แยกให้เรานะครับถึงห้าชิ้นส่วนกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็เข้ามาพร้อมกับชุดผู้หญิงเลยนะครับน้องๆก็เข้ามาแพ็คคู่กันเลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีแต่ชุดสวยๆนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับผู้หญิงนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอัปเดตเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็เดือนถัดไปนะครับน้องๆก็คือจะมีการแจกบัตรสิทธิ์ขั้นสูงฟรีๆนะครับเพื่อเป็นการฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็มีสูตรตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็รอกันได้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เลื่อนขั้นฟรีๆนะครับก็น่าจะเป็นเดือนหน้านะครับเนาะอาจจะแจกฟรีๆนะครับมีข่าวหลุดมาแบบนี้นะครับน้องๆเออก็เป็นการฉลองครบรอบสี่ปีของที่เราเล่น Free Fire มานั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็เพจวันนี้นะครับพี่ก็ได้แจกไปแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนหรือว่าน้องคนนั้นที่เป็นคนโชคดีนะครับน้องๆก็น่าจะรู้ตัวแล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆแล้วก็ใครอยากได้เพชรจากพี่แบบนี้นะครับน้องๆก็คือให้คอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องๆกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเราก็กดติดตามนะครับให้ถึงแสน sub นะครับน้องๆตอนนี้นะครับขาดอีก เก้าพัน คนเท่านั้นนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามคนละหนึ่งทีละกันนะครับเนาะส่วนปุ่มไลค์ปุ่มแชร์นะครับอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับน้องๆก็ฝากลงไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถถามมาได้นะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย